สวัสดีวันหิมะตก <laughs> ว่าแล้วทำไมสองวัน สองวันที่แล้วมันหนาวหนาววันนี้ก็หนาวนะคะ ตอนจริงๆวันนี้ลบสององศานะเนี่ย เออศูนย์องศาสิเมื่อเช้าอะเมื่อเช้าอะลบสองแต่วันนี้ศูนย์องศา อุ้ยหิมะตก คือหิมะแรกดีกว่าใน Wigan นะคะ จริงๆแล้วอะทางเหนือทางยอร์กทางอะไรอะหิมะตกแล้วนะ แต่วันเนี้ย เพิ่งมาเลยแหละแต่มันตกไม่น่าตกนานนะคะ เพราะว่ามันมีฝนด้วยเนาะ มันมีฝนแล้วก็มันก็มี มันมีฝนแล้วมันก็แต่มันก็ไม่ไม่หนาวมาก มันก็เลยฝนมากกว่า ฝนมากกว่า ที่จะมาเป็นหิมะได้ มันก็เลยละลายหมดนะคะ ตอนตกแรกอะมันเหมือนกับว่า ตอนตกแรกมันจะมันจะเม็ดใหญ่กว่านี้ อันนี้มันเริ่มละลายแล้ว มันเริ่มจะแบบ มันเริ่มจะเป็นน้ำแข็งละ เออ มันเริ่มจะเป็นน้ำละ เห็นไหมมันเริ่มน้อยแล้ว มันเริ่มบางๆแล้ว แต่ก็โอเคอยู่นะคะ อุ้ย คือปีนี้มาเร็วมากจะบอกให้ เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนกับว่า หลังคริสต์มาส แต่อันเนี้ยคือเพิ่งปลายเดือนปลายเดือนพฤศจิคือมาแล้วอ่ะ ก็คือปีนี้น่าจะหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้ใส่เสื้อโค้ทก็แสดงว่ามันไม่หนาวมากนะคะ คือจะบอกว่าเวลา หิมก่อนหิมะจะตกอ่ะจะหนาวมาก จะหนาวมากจริงๆ พอหิมะมาปุ๊บนี่โอ้โห คืออากาศชิวๆมาก แต่มีหิมะนะคะ วันนี้คือพิมพ์ออกมาข้างนอกโดยไม่ต้องใส่เสื้อโค้ทเลย สภาพเอ่อสภาพ สวนหลังบ้าน เพื่อนๆคิดดู <laughs> หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่ามันมีมันมีฝนมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลัวว่าเครื่องเครื่องตัดหญ้าจะพัง ก็เลยยังไม่ได้ตัดนะคะ วันนี้จะมาส่องอากาศ บรรยากาศนะคะ We loving snow. My husband did uh, doesn't love doesn't love snow because he doesn't love cold weather. But I love I love cold weather. I love England. <laughs> I'm not love cold weather, but I love England นะคะ But I love um, summer more than more than more any se- any season. But I love I love snow though. <laughs> I love snow though. <laughs> I love snow. I love to be um I love the ground, white ground all over, and I love um slide, what's it called, <laughs> slide on snow on a hill, <laughs> something like that. Wow, the first the first time of the year.
We loving snow. I loving snow. <laughs> Not everyone love, but I love <laughs> something like that. Oh ดูดู คือแบบว่าถ้าถ้าถ้าหิมะมานี่เราจะต้องแลบลิ้นรอ <laughs> มันไม่ตกใส่เลยเพราะว่าเพราะว่ามันไม่หนานะคะ หิมะมันไม่หนามากนะคะ คือเวลาตกปุ๊บมันก็จะละลายหมดเลยไหมตกมันก็จะละลายเป็นน้ำหมดนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มหนาวหนาวแล้วตอนนี้ แต่ก็หิมะมันเริ่มมันเริ่มเป็นน้ำมากขึ้นนะคะ มันมันเหมือนจะเริ่มเป็นฝนแล้ว it's become like a rain, so maybe it's not much snow today. Okay, I have to get going. A bit cold. I need to get a warm. I need to get um what's it, hot drink, something like that. <laughs> Okay, thank you for watching my video. So see you next time, guys. Bye bye.